ตำนานสุดลี้ลับเขตหวงห้ามอาถรรพ์ประตูสู่บาดาลพญานาค ปั๊มน้ำมันร้างในจังหวัดเพชรบูรณ์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยนะคะ หลายท่านอาจเคยเห็นปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์บ่อยๆ แม้มีขนาดใหญ่โตกว้างขวาง มีทั้งบ้านพักเจ้าของ และสำนักงานมินิมาร์ท อีกทั้งทำเลก็ไม่เลวนะ แต่ทำไมผู้เป็นเจ้าของจึงเลิกกิจการ ปล่อยทิ้งทรุดโทรมไว้เช่นนั้น แต่เดิมพื้นที่ดังกล่าวยังไม่ค่อยมีผู้ไปจับจองทำประโยชน์มากนัก มีสภาพคล้ายเป็นป่าละเมาะ และเมื่อความเจริญขยายตัวขึ้น ผู้คนที่มองหาที่ดินทำมาหากิน ก็เลยมาครอบครองที่บริเวณนี้เพื่อใช้ในการเลี้ยงสัตว์ โดยมีการสร้างคอกเลี้ยงวัวไว้ ซึ่งดูๆไปก็เหมาะสมดี เพราะไม่ไกลจากตัวหมู่บ้านสักเท่าใด แต่เขาหารู้ไม่ว่าที่ดินที่มีสภาพปกตินี้มีความน่ากลัวแฝงอยู่ โดยในยามดึกฝูงวัวในคอกจะมีอาการตื่นกลัวโดยหาสาเหตุไม่ได้ มันทั้งร้องและตะกายคอกไม่เป็นอันหลับอันนอน จนเจ้าของต้องมานอนเฝ้าดูแล แต่แล้วคนเฝ้าเองก็กลับฝันร้ายทุกคืน หนักๆเข้าก็ทนไม่ไหว จึงต้องถอนวัวออกไปเลี้ยงยังเนินที่อยู่ห่างไกลออกไปจากเดิม ติดกับบริเวณที่เคยเป็นคอกวัวนั้น มีสระน้ำที่มีน้ำใสเต็มเปี่ยมตลอดปี แม้ในยามแล้ง ริมสระมีต้นโพและต้นไทรใหญ่ขึ้นอยู่อย่างละต้น มีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นต่อสายตาชาวบ้านเป็นประจำ เช่น พอถึงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด จะมีลูกไฟลอยขึ้นจากพื้นดินและสระน้ำ วันดีคืนดีก็จะมีงูใหญ่เลื้อยผ่านหมู่บ้าน แล้วเลื้อยลงสระน้ำหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในช่วงฤดูฝนแม้ท้องฟ้าจะปลอดโปร่ง แต่ก็มีสายฟ้าฟาดดังกัมปนาทจนแผ่นดินสะเทือน ที่ดินบริเวณนี้แม้จะมีผู้ร่วมจับจองหลายคน แต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว ต่างรู้ถึงอาถรรพ์ที่แฝงอยู่ในที่ดิน แต่ไม่มีใครปริปากให้คนภายนอกได้รับรู้ เพราะกลัวที่ดินจะไร้ราคานั่นเองหลายปีผ่านไปมีนายทหารยศพันตรีจากต่างถิ่นผ่านมาเห็นที่ดินผืนนี้เข้าก็เกิดความพอใจ ติดต่อขอซื้อจากชาวบ้าน โดยมีเงื่อนไขว่าต้องถากถางปรับพื้นที่ดินให้ราบเรียบเสียก่อน เจ้าของที่ดินต่างก็ดีใจที่จะได้รับเงินโดยไม่คาดฝัน จึงเอารถไถนาช่วยกันขับปรับที่ แต่พอรถไถแล่นมาถึงต้นโพต้นไทรทีไร เครื่องยนต์ก็ดับเอาดื้อๆทั้งๆที่ตรวจดูเครื่องยนต์ก็เรียบร้อยดีแต่เมื่อนึกถึงคำเล่าของคนเก่าแก่ที่บอกว่าที่ดินผืนนี้มีอาถรรพ์จึงเกิดมีคนอุตริคิดแก้อาถรรพ์โดยนุ่งแต่กางเกงในขับรถไถ ปรากฏว่าเครื่องรถไถ ทำงานได้โดยไม่ติดขัด แต่ยังไม่ทันใช้งานได้มากนัก ก่อนบ่ายสามโมงก็มีข่าวแจ้งมาบอกให้หยุดการทำงานทุกอย่าง เพราะผู้พันรถคว่ำเสียชีวิตแล้วแต่เรื่องยังไม่จบ เพราะนายคนที่อุตริขับรถไถโดยนุ่งกางเกงในตัวเดียว อยู่ๆก็เกิดล้มป่วยลงอย่างกระทันหันในวันรุ่งขึ้น หมอมาดูอาการก็ไม่พบสาเหตุ ซ้ำอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ สองสามวันต่อมาก็ถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็สิ้นใจ สิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งย้ำเตือนถึงความเชื่อของชาวบ้าน อย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องดังกล่าวซาลงไปก็มีญาติต่างถิ่นของชาวบ้านมาเยี่ยมเยือน แล้วเกิดชอบใจที่ดินแปลงนั้น โดยไม่ฟังคำตักเตือนของญาติญาติ ความโลภได้เข้ามาบังตาจนไม่ฟังเสียงใด เขาวางแผนสร้างปั๊มน้ำมันใหญ่โต กะจะร่ำรวยมหาศาล หลังจากตกลงซื้อขายที่ดินจากญาติได้ในราคาถูกเหมือนได้เปล่า เขาก็ลงมือดำเนินการก่อสร้าง มีทั้งบ้านพักและมินิมาร์ท สมบูรณ์เพียบพร้อมแต่เมื่อเริ่มเปิดกิจการสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น นั่นคือรถบางคันทำท่าจะเลี้ยวเข้ามาในปั๊ม แต่แล้วก็หันหัวออกไป เหมือนเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ราวกับไม่มีปั๊มอยู่ตรงนั้น จากเพียงแค่คันสองคันในระยะแรก ต่อมาก็กลายเป็นรถแทบทุกคัน ที่แล่นผ่านไปเติมน้ำมันในปั๊มที่อยู่ถัดไปเล่นเอาเจ้าของปั๊มหน้ามืด กิจการที่ลงทุนไปมากมาย มีเขาว่าจะล้มละลาย จนในที่สุดเจ้าของปั๊มก็หันไปพึ่งพระภิกษุ สายวิปัสสนากรรมฐานทั้งสามรูปที่อยู่คนละแห่ง พระภิกษุต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่ดังกล่าวมีลักษณะเป็นประตูสู่บาดาลของพญานาคสามเศียร ท่านพิโรธที่ไปสร้างปั๊มบดบังสถานที่บำเพ็ญเพียรของท่าน จึงบันดาลให้ผู้ที่ผ่านไปมามองไม่เห็นปั๊ม และเนื่องจากบริเวณนั้นเป็นที่สถิตของท่านมาช้านาน การแก้ไขคงจะทำอะไรไม่ได้ มีแต่จะต้องรื้อถอนปั๊มออกไป และก็ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เอง ปั๊มแห่งนี้จึงได้ปิดกิจการ และปล่อยร้างตั้งแต่นั้นมาแต่ก็ไม่ถึงกับร้างเสียเลยทีเดียว เพราะบางวันบางคืนชาวบ้านจะเห็นหญิงชายวัยชราแปลกหน้า เดินจงกรมอยู่ในบริเวณนั้น แล้วลงสระหายไปคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์ โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ธรรมปวง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ